อะเด อะเดอะอะเดอะอะเดอะ อะเดอะอะเดยังก่อนพ่อหนุ่ม ยังก่อนพ่อหนุ่มยังไม่ใช่วันนี้ อะเด จะคุบเหรอพี่กัดยากหน่อยนะอะเดโอ้ย กัดยากหน่อยนะ
ไอโยสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้นะครับเรามาอยู่ในเกมดบดลหรือว่า Dead by Daylight สำหรับในวันนี้นะครับ เราจะมาเล่นโหมดใหม่ที่มีชื่อว่าโหมดปิดไฟเล่น ถ้าเกิดว่าผมไปเล่นเฉยๆก็อาจจะน่าเบื่อนิดหน่อย และในวันนี้นะครับผมทำ challenge มาให้ตัวเองนั่นก็คือ ผมจะทำภารกิจของโหมดใหม่นี้ให้เสร็จภายในวันเดียว ใช่แล้วครับภายในวันเดียวเท่านั้น คลิปนี้นะครับมีภาคส่วนเสริมขึ้นมา ถ้าพร้อมกันแล้ว ลุยครับสำหรับตาแรกนะครับ เรามาอยู่กันในด่านที่อยู่อาศัยของครอบครัวรินยามาโอกะนะครับสำหรับด่านนี้นั่งปั่นไฟอยู่ดีๆ killer ชิ่งมาเฉยเลยครับดีนะได้ยินเสียงไม่งั้นนะผมโดนกระซวกแน่นอน
ใจเย็นพ่อหนุ่ม เจอหลอกมุมมองไปก่อน
สำหรับด่านนี้นะครับ เสียงสำคัญมากๆเลย
เรียบร้อยหลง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 
สำหรับภารกิจแรกของเราในวันนี้ก็คือหลบหนีจากฆาตกร 3 ครั้ง ผมมองว่าด่านเนี่ยหนีจากฆาตกรค่อนข้างง่ายเลย แต่ผมแนะนำว่าห้ามถือเทียนนะครับแบบที่ผมถืออยู่ตอนนี้ ให้เอาไปวางไว้ที่เครื่องหรือว่าทิ้งไปก็ได้ เพราะจะทำให้ killer นะครับเห็นเราค่อนข้างง่ายเลย วิธีที่ง่ายที่สุดและอันตรายนะครับ ก็คือเราวิ่งไปเสนอหน้าตอนที่ killer เขากำลังไล่เพื่อนอะไรแบบนี้ครับ
ช่วยปะ
ทำให้มีเสียงหัวใจไล่ล่า แล้วเราก็วิ่งออกมานะครับ แค่นี้เราก็ได้แล้วครับ สำหรับโหมดใหม่นะครับ
เกือบสุด
ผมไม่มั่นใจนะครับว่า borrow อยู่นานเท่าไหร่กี่วินาที แต่ว่ามันอยู่นานมากๆครับ ผมลองดูแล้วว่ามันอยู่เป็นนาทีเลยนะ เอาจริงๆแล้ว
สวย
<laughs> แล้วผมก็จะแบบ บล็อกเพื่อนสุดมาก สำหรับภารกิจแรกนะครับ ก็ถือว่าง่ายๆ ไม่จำเป็นต้องเอาชีวิตรอดออกมาก็ได้นะครับ
ที่พักตากอากาศขอบอลโอเค
สำหรับตาที่2นะครับ เราต้องพังแท่นไม้หรือว่ากำแพงก็ได้นะครับ แต่ว่าต้องไล่ล่าเซอร์อยู่ ผมมองว่าภารกิจของ killer อันนี้ค่อนข้างยากเลย ผมมองว่าตัวเดอะไบเนี่ยเป็นตัวที่น่าจะไล่แล้วก็พังแท่นไม้ไปด้วยได้ดีที่สุดครับ พอมาเล่นฆาตกรนะครับ รู้เลยว่าแสงตะเกียงจากเซอร์เนี่ยทำให้ผมรู้ตำแหน่งเซอร์ค่อนข้างดีเลย รู้หมดครับว่าอยู่ตรงไหน เพราะว่าแสงมันค่อนข้างที่จะสว่างมากๆเลยอะ คนที่ไม่มีแสงก็จะไล่ยากๆหน่อยนะครับ มองอะไรไม่ค่อยเห็น ด่านโคตรมืด นี่แน่ตัวสุดท้าย นั่นแหละครับเพื่อนๆ ผมตีเพลินไปหน่อย ลืมเลยครับว่าต้องพังแท่นไม้นะครับป้าเอ้ย เวลาผมเล่นตัวอะไรที่ต้องใช้สมาธินะครับ ผมจะลืมภารกิจทุกครั้งเลย
เสร็จปะ ที่พังได้ชิ้นขนาดไล่ล่าอ๋อต้องพังตอนไล่ล่า
สำหรับตาที่2นะครับ ผมเลือกเป็นแดกูล่ามา ตานี้เริ่มมือลอยแล้วครับ ไปอยู่ใกล้ไม้เฉยเลย หัวผมโนแบบนี้ใครต้องรับผิดชอบ
ก็ไม่ทำภารกิจ
แน่นอนครับว่าทำหัวผมโนอะครับ ขึ้นเสาไปก่อน อีลูกไฟมหาปลัยขึ้นเสาไปก่อน เอี้ยกรงเล็บพิฆาต ตุยเย่ ตาม step ครับค่ายหนุ่มนี่คนแรกเลย แต่อย่าเพิ่งดราม่านะครับ ตอนนี้ผมไม่ได้ซ้ำนะ ผมแค่ตัดช็อตไอ้หนุ่มนี่คนเดียวนะครับ
โอ้ ทำไมกดคลิกขวาไม่ได้ โอ้ภารกิจเสร็จ
แน่นอนครับที่คอเด็ดรอดเพราะว่า ตัวเขามืดมากครับ ผมหาไม่เจอเลย พี่ก็มืดเกิน ความจริง quest ของ killer นะครับทำตาเดียวก็น่าจะผ่านแล้ว แต่ว่าผมดันลืมว่า quest ให้ทำอะไรสำหรับตาที่2นะครับ เราอยู่กันในด่านจัตุรัสพินาศ
มาเว้ย
สำหรับตานี้นะครับ เราต้องจูฆาตกร 60 วินาที โดยเล่นเป็นเทเวอร์เบมอน
เจ็บไหม ตีผ้าพ่อหนุ่ม
สำหรับตานี้นะครับผมค่อนข้างที่จะเสนอหน้าพอสมควรเลย เสนอหน้าขนาดไหนแบบผมวิ่งตามแบบวิญญาณตามติด หรือจริงๆแล้วผมคือ Stand ของ The Nurse ตัวนี้ บางครั้งผมก็สงสัยนะครับว่า killer เขามองไม่เห็นผมหรือว่าอะไร ตอนนั้นที่ผมก็ถือเทียนอยู่นะ
สวน
ถ้าสไตล์การเล่นของผมนะครับมันค่อนข้างกวนบาทาใครหลายๆคนนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเจอผมในเกมไม่ต้องปราณีนะครับฆ่าได้เต็มที่เลย
<laughs> กวนตีนจัดอ่ะ เอาได้ไปแล้ว
ที่เห็นผมเจ็บเนี่ยไม่ใช่อะไรนะครับ ผมวิ่งไปให้เขาตีแล้วก็มาจูนะครับ เพราะว่าเหมือนเขาไม่ไล่ผมเลยอะ แต่พอผมเจ็บปุ๊บเขาไล่ผมยับเลยนะ
ไปเต็มแล้วโอ้เต็มแล้วโอเคครับไม่กวนแล้ว
แน่นอนครับภารกิจเราเสร็จแล้วเราก็ชิ่งดีรออะไร
ไปดีกว่า
ก็เสร็จไปอีกหนึ่ง quest นะครับสำหรับของ Survival อันนี้ถ้าเกิดว่าให้ผมเดา น่าจะเป็นจี้นะครับ จี้ห้อยอะไรแบบนี้
โอ้โหน่ากลัวมากช็อตนี้
สำหรับเกมนี้นะครับ ให้เราปั่นเครื่องปั่นไฟ 2 เครื่อง
เวลาหาผี
ไม่จำเป็นต้องปั่นให้เต็มเครื่องก็ได้นะครับเราไปลาดเพื่อนก็ได้สำหรับตานี้นะครับ
เทโว
เจอเป็น Hillbilly เพื่อนโล่งยับเลยนะครับ เพราะว่าเหมือนเพื่อนมองไม่ค่อยเห็น
เล่นให้เดี๋ยวเล่นให้
อีไงค้อนไว้ก่อน ผมไม่รู้นะครับว่ามุมมอง killer เขามืดกว่านี้หรือเปล่า หรือว่าเท่ากันกับ Sur คือเหมือนแบบเขาหลงง่ายมาก เลื่อยร้อนต้องระวังนะครับ เป็นสีฟ้าๆเพราะจะทำให้เขาเลื่อยไวขึ้นแล้วก็เร็วแรงทะลุนรก
ใจเย็นๆพ่อหนุ่ม
มีการ moonwalk นิดหน่อยถึงปานกลาง ดักพับไม้ครับผม หลังจากนี้ก็ปั่นไฟชิวๆแล้วครับ เพราะว่า killer เขาหลุดผมไปแล้ว ได้แล้วครับ1เครื่อง เครื่องสุดท้ายนะครับ เสร็จพอดี ตอนนี้นะเพื่อนๆก็เสียสละไปนะครับ เพราะว่า Hillbilly ช่วยยากมาก สำหรับตอนนี้นะครับผมไม่ได้กดให้ดูเพราะว่าผมเผลอหยุดอัดก่อนนะครับ เราไปลุย quest ต่อไปกันเลยดีกว่า สำหรับ quest นะครับให้เราวางเทียนที่เราถืออยู่เนี่ยตรงเครื่องปั่นไฟเครื่องไหนก็ได้นะ วางเทียนให้ครบ3เครื่อง
เฮ้ยวางแล้วเพื่อน
ถ้าเกิดว่าเทียนเราโดนทำลายนะครับสามารถไปเปิดเอาที่กล่องได้ ขอวางเทียนหน่อยนะครับ ขอวางเทียนอีกรอบนึง เรียบร้อยครับเสร็จหมดแล้วผมมองว่าสำหรับ quest นี้นะครับค่อนข้างง่ายเลย ตอนนี้นะครับเหลือเพื่อนกับผมแค่2คน เพื่อนอีกคนหนึ่งนะครับต้องไปเปิดประตูแล้วส่วนผมต้องเล่นให้อีกสักพักหนึ่ง
รอดหนึ่ง
ตานี้นะครับมีโอกาสที่จะลุ้นท่อหรือทำยังไงก็ได้นะครับให้ killer เขาหลงเราแล้วจากนั้นเราก็ไปแอบออกประตูนะครับ ตอนนี้นะครับ killer ไล่ผม แบบดักไม่ให้ผมออกประตูนะครับ ผมก็ต้องหาวิธีการออกประตูให้ได้ คือผมรอเพื่อนออกประตูอยู่นะครับแล้วผมจะได้ออกท่อตอนนี้
อยู่แล้วหลง
ผมได้ยินเสียงท่อนะครับตอนนี้แต่ว่า killer เหมือนเขาแบบจะดักอะไรเงี้ย ผมก็เลยแบบวิ่งออกประตูดีกว่า แบบนี้ก็สวยครับ ผมก็ย้อนกลับเข้าท่อเลยครับเพราะว่าเหมือนเขาแบบ ไม่ให้ผมออกประตูนะ <laughs> ผมก็ไปออกท่อสิครับรออะไร เรียบร้อยครับสำหรับ quest นี้ผ่านไปที่เรียบร้อยไป quest ต่อไปกันเลยครับลุย สำหรับตานี้นะครับผมต้องเอาชีวิตรอดออกไปจากเกมนี้โดยเล่นเป็น Trevor Demon นะครับ เป็นตัวใหม่นะครับผมคิดเองหรือเปล่าไม่รู้นะครับว่าตัวอ้วกเนี่ยเป็นตัวที่รับมือได้ค่อนข้างยากเลย สำหรับโหมดนี้นะครับ ดูจากผมโดนแขวนไป2 phase แล้วนะ คือโชคดีมากครับที่เขาไม่ได้ไล่ผมต่อ ไปไล่เพื่อนอีกคนหนึ่งแทนวิธีที่ดีที่สุดสำหรับผมนะครับเมื่อไม่รู้ว่า killer อยู่ไหนแล้วมองไม่เห็นผมจะล็อกขอบ map นะครับ การล็อกขอบ map ผมมองว่า killer ไม่น่าจะมาดูขอบ map อะ เพื่อที่จะไปออกประตูนะครับแล้วก็ต้องมาลุ้นอีกทีนึงว่า killer อยู่หน้าประตูหรือเปล่า เจอท่อครับ สวยครับแบบนี้ สำหรับตานี้นะครับภารกิจก็จบไปได้สวยครับเสร็จไปอีกภารกิจนึงแล้วก็รับของขวัญปลอบใจนะครับ เป็นเดกูล่า <laughs> สำหรับภารกิจต่อไปต้องเอาชีวิตรอดเหมือนกันครับ สำหรับเกมนี้นะครับถือว่าทรหดมาก เหมือน killer เขาเล่นเก่งมากๆเลยนะครับสำหรับตานี้ อย่างนี้หวานเจี๊ยบไปก็ไปไม่ได้ช็อตนี้นะครับผมต้องทำการหาท่ออย่างเดียวอ่ะต้องให้เพื่อนร่วมทีมออกนะครับ มาลุ้นท่อในทีนึงว่าเราจะเจอหรือเปล่าผมพยายามที่จะฟังเสียงนะครับเวลาเรามองไกลๆเราจะเห็นท่อนะครับเป็นออร่าสีดำๆมันฟุ้งๆแบบนี้ครับ ออกท่ออีกตาหนึ่งนะครับโชคดีมากตอนแรกคิดว่าภารกิจจะไม่เสร็จแล้วนะครับถือว่าดวงช่วยล้วนๆเลยสำหรับตานี้ สำหรับภารกิจนี้นะครับจะเล่น sur หรือ killer ก็ได้ถ้าเกิดว่าผมเล่นเป็น killer ผมก็แค่จับผู้รอดชีวิตแขวนตะขอ3คนแต่ถ้าเกิดว่าผมเล่นเป็นผู้รอดชีวิตผมก็ต้องปลดผู้รอดชีวิต3คนจากตะขอ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อะเด อะเดอะเดอะเดอะ อะเดอะอะเดยังก่อนพ่อหนุ่ม ยังก่อนพ่อหนุ่มยังไม่ใช่วันนี้ อะเดจะคุบเหรอพี่กัดยากหน่อยนะอะเดโอ้ย กัดยากหน่อยนะ กัดยาก
ผมว่าเราไปหาทำอะไรที่มันมีสาระกว่านี้ดีกว่านะครับ น่าจะเล่นเพลินไปหน่อยนะครับ สติสตังค์ไม่ค่อยมีแล้วครับช็อตนี้
ช่วยแล้วเพื่อนรัก ขอบคุณที่ให้1,500
นั่นแหละครับ ขอบคุณที่ให้1,500ภารกิจผมก็เสร็จสมบูรณ์แบบ เผื่อใครไม่รู้นะครับ ตอนนี้ผมเจอเป็นเนมิซิสนะครับ จบเกมค่อยเฉลยนะว่าเป็นเนมิซิสความจริงก็น่าจะรู้ตั้งแต่มีซอมบี้แล้วล่ะ ก็เสร็จไปอีกหนึ่งภารกิจครับ เราเดินทางมาเกือบหมดแล้วนะเอาจริงๆสำหรับตานี้นะครับ เราแค่เอาเทียนนะครับ ไปวางไว้บนเครื่องไหนก็ได้ แต่ว่าต้องปั่นเครื่องนั้นให้เสร็จนะครับ ถ้าเกิดว่าเล่นเซอร์ก็ต้องปั่นให้2เครื่องนะครับ โดยที่มีเชิงเทียนอยู่ข้างบนนะ สำหรับตานี้ไม่มีอะไรมากเลยครับ โดนแคมป์ห้องวีโดยเล่นเป็นกระต่ายนะครับ ทำอะไรไม่ได้เลยช็อตนี้ ผมโดนแบบขึ้นมาโดนซ้ำขึ้นมาโดนซ้ำอย่างเดียวเลย เขาสงสัยโดนผมจูช่วงแรกไปน่าจะแค้นจะจัดเลยนะครับคนนี้
อันนี้เคลียร์
มีตีทรงตีซ้ำด้วย ว้าว จัตุรัสคลีนวิว กับเนิร์ด จากที่ผมเล่นเซอร์มาเนิ่นนานนะครับ เรามาเปลี่ยนไปเล่นเป็น killer กันบ้าง สำหรับตานี้ครับ เราเหลือเชิงเทียน อีกแค่อันเดียวครับ ก็คือเราพังเชิงเทียนบนเครื่องปั่นไฟนะครับสำหรับที่เราทำไม่เสร็จตาที่แล้วนะครับ เพราะว่าผมปั่นไปได้แค่เครื่องเดียว เกมเมื่อกี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ แค่ว่าภารกิจเราเสร็จแล้ว ตอนนี้มาสิ้นสุดสายตรงนี้แล้วนะครับสำหรับตานี้นะครับ ผมต้องบูชายันผู้รอดชีวิต2คน ถ้าไม่ตายไฟพิฆาตเรียบร้อย พ่อหนุ่มจะหนีไปไหนกงเลยพิฆาต หมาป่าเดียวดาย นี่นะไม่ใช่อะไรครับ ผมแค่อยากพากให้มันมันๆเฉยๆดูเบียวๆนะตอนนี้ งำ บูชายันผู้รอดชีวิตได้แล้วครับ1คน ความจริงผมไม่อยากเล่น killer เลยครับเล่น killer แล้วผมแบบเขาชอบคุยคนเดียวนะเรียบร้อยครับผมบูชายันผู้รอดชีวิตได้คนหนึ่ง ก่อนภารกิจเสร็จสมบูรณ์แล้วครับตานี้สำหรับตานี้ผมเผลอหยุดอัดอีกแล้วไม่ได้อัดสวยๆให้ดูเลยสำหรับตานี้นะผมหยิบเป็นเจ้าตัวกระต่ายมา ที่เล่นไม่ใช่เพราะอะไรนะครับกลัวเบื่อ ไอ้นะ เห็นไฟนะครับไกลๆ นี่ไงเรียบร้อยเลย เราต้องทำให้ผู้รอดชีวิตล้มลง4คนนะครับสำหรับตานี้ โอ้โห จูเป็นซะด้วยคนนี้ วนรอบแมสอะรอบสั้นโดนวูนวอลไปก่อนล้ม2วิ่งแบบนี้ เรียบร้อยเลยครับ นี่ไง ภารกิจเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับตอนนี้ เรียบร้อยครับภารกิจเสร็จไปอีกหนึ่งภารกิจเหลืออีก4นะครับ ตอนนี้ผมเล่นเป็นแดกูล่า สำหรับตานี้ ผมเอาข้าวมากินด้วยนะครับ บ้านใหญ่ไล่ยากซะด้วย เอาเป็นว่าผมได้ยินเสียงเครื่องปั่นไฟนะครับกำลังทำงานอยู่ นี่ไงนั่งปั่นไฟชิลเลยนะ วันนี้เลยน้องคลอเดต เดี๋ยวพี่จัดให้เป็นคลองแคลน มานวดกันหน่อยเชิงไฟเชิงไฟเลยเทียนไม่ใช่เทียนนะเทียนร่วงอะไรไม่ร่วงอยู่แล้วเมื่อกี้ ขึ้นเสาไว้ก่อนพ่อหนุ่มสำหรับตานี้นะครับผมต้องไล่ล่าผู้รอดชีวิต60วินะครับหรือว่า80นี่แหละ ต้องรอมุมขวาบนนะครับ นี่ไงโดนไปก่อนหนึ่งทีน้อง ผมว่าจะไปเดินไปดักหน้านะครับตอนนี้ตือเครื่องก่อน ไล่ผู้รอดชีวิต60วินาที กลมกลืนไปกับตู้เหรอเสื้อแดงแปรดเลย มีคนปั่นไฟนะครับ ทำอะไรพ่อหนุ่ม หมุนแดกกูล่าปรับมาใหม่ให้ skill cooldown ช้าลง ช้าลงเลยเร็วขึ้นสิพูดผิดนะครับก็คือทุกอย่าง cooldown เร็วขึ้นนะครับก็คือโกงขึ้น ได้รับมาใหม่ ขึ้นเสาไปหนุ่ม ผมได้ยินเสียงคนปั่นครับเครื่องนี้เป็นอะไรเนี่ยเจ้ามีคนมาปั่น เครื่องบนบ้านนี่ไล่ยากแล้วก็ คนชอบมาปั่นกันเยอะนะ วันนี้เลยแม่สาวชุดแดง ใช้ balance จนชินสินะ อีกแค่นิดเดียวครับผมก็จะภารกิจสำเร็จแล้วสำหรับตานี้ มีคนมาช่วยไหมไม่มีใช่ไหม ต้องมีสิเจอแล้วครับ เฟิงหมิน ล้มฟรีนะเนี่ย ไม่ได้เฝ้าเขาเรียกว่ากลับมาคุมโซน ใครไม่ชอบละของฟรี เรียบร้อยครับภารกิจเราเสร็จเป็นที่เรียบร้อย ก็เสร็จไปหนึ่งภารกิจนะครับ เหลืออีก3สำหรับตานี้ค่อนข้างยากเลย เราต้องบูชายันผู้รอดชีวิต4คนครับผมก็เลยต้องเล่นเป็นเนมิซิสเพราะว่าได้ข่าวว่าปรับมาใหม่ นี่ไงหมัดควิ่งขวาย นี่ไงตีผ่านหน้าต่างโอ้โหตีใกล้อยู่นะเนี่ยขนาดขั้นหนึ่ง
รักเธอจัง
นี่ไงล่วงเลย เหมือนเซอร์เขาเหนื่อยๆแปลกๆนะเหมือนปรับมาใหม่อะ โอเค ผมจะลุยแบบรวดเร็วแล้วนะครับหลังจากนี้ เป็นไงครับตาย2แล้วเร็วไหมครับตาย3แล้วนี่ ไอ้นี่ทำสคริปต์2 ปี ฝึกฮาคิมา นี่ไงตืบท่อด้วย หวานเจี๊ยบตานี้ ใช่แล้วครับ ตานี้ผมลืมอัดนะครับ ไม่มี quest ให้ดูเลยครับ แต่ตอนนี้ผมเล่นเป็นอะไรไม่รู้ลืม The Mastermind ใช่นะจำได้ ถือเทียนล่อตาล่อใจแบบนี้ นี่ไงโดนก่อน หนีไปไหน นี่ไง เอามาน้องดำ เมาสุด ทำอะไรครับชุดเดส รวดเร็วทันตาเห็นชุดแดง จบแล้ว quest นี้ผมมองว่าไม่ยากเท่าไหร่ แต่ผมต้องเล่นหลายตาหน่อย สำหรับตานี้นะผมเลือกเป็น Hillbilly อยากลองเล่นอะไรหลายๆตัวนะครับ เพื่อจะได้ไม่เบื่อ มาแล้วจ้า รู้จัก Hillbilly เปล่า ไม่รู้จักเดี๋ยวได้รู้จักเลย สำหรับ Hillbilly นะครับ ไม่มีหลอดขึ้นเล่นยากอยู่เหมือนกัน ใช้ความรู้สึกล้วนๆเลยครับตอนนี้ ล้ม3คือผมทำไงก็ได้ให้แต้มเยอะที่สุดตาเนี่ย เหลือน้องดำคนไทยนะครับ ผมต้องวิ่งไปวิ่งมาดูประตูเนี่ย แต่ผมได้กลิ่นไม่ไง เจอละ สัมผัสได้ ค่อนข้างรู้ดี ตอนนี้ก็ได้แต้มมานะครับ ใกล้แล้ว เห็นเขาบอกว่าตัวโดนเนี่ยเป็นตัวที่โกงนะครับ ถ้าผมไม่ชอบตัวโดนด้วย skill ค่อนข้างโกง ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย โกงไม่โกงแต่ตียับ ไอ้เหี้ยล่วง มาพ่อหนุ่มไอ้เหี้ยลงไฟนิดหน่อยลงเลยเนี่ย จะหนีไปไหนครับโอ้ชุดใหม่ อย่างนี้เจอเชิง อย่างนี้เจอเชิง แล้วโดนผมทำงาน โดนเรียบร้อย ถ้าโดนอีก แล้วมีเสียงแจ้งเตือนขึ้นแสดงว่าเขาเดินช้าลงนะครับ ทำการวิ่งแหละ ช้าลงแบบช้าลงมาก ผมไม่ชอบ skill นี้เลย เวลาจู ใกล้แล้วครับ อีกตาหนึ่ง ตอนนี้ขอเล่นเป็นดีองเลียวนะครับ ไหวหรือเปล่าไม่รู้ ไม่ได้เล่นนานแล้วมาก นานแล้วมากอะไร ไม่ได้เล่นนานแล้วนะครับ นานแล้วมาก <laughs> คำพูดแปลกๆนะ อยู่ไหนจ๊ะ สวัสดีครับ ปลากดไกล ทำอะไรครับลุงบิว ปั่นไฟชิวเลยนะ วาร์ปมาครับผม ตาเอ มีใครวิ่งมาช่วยหรือเปล่า ล่วงไปก่อน อย่างนี้พลาด เอาไปก่อนหนึ่งที เสียไม้ด้วยทั้งคนทั้งไม้ มาเลย รออยู่ อยู่ไหนกันนะ อยู่ไหนวะ เมื่อกี้เห็นเนี่ย เอ้า เดินมาจ้าเอ๋ ขนาดมีตะเกียงเนี่ย ตะเกียงยังไม่สามารถส่อง ทางได้เหรอ มันมืดมากเลยใช่ไหม เห็นรอยเท้าครับคนไทย วิ่งไปไกลมาก วาร์ปดักเลย ตะเอ ไหน อยู่ด้านหน้าหาเจอครับ รู้สึกว่าตัวที่เที่ยงไงไม่รู้สำหรับดีองเลียวนะครับ เอาปุ๊บ ฮันแน่เอ้ยนิ่งจัด โอ้โหคนนี้นิ่งจัด นิ่งแบบนี้ วูนวอล์ก เฮ้ยไม่หลงเลย เพไม้ เรียบร้อยครับล่วงแน่นอน นี่ไง โอเคนะครับสำหรับตานี้ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยได้ 100,000 แต้ม นานอยู่เหมือนกันเดินไปตั้ง3เกมเนี่ย เหนื่อยมาก เราเดินทาง มาถึงอันสุดท้ายแล้วนะครับ สำหรับ quest นี้นะครับ ลืม ทำอะไรนะโอเคนะครับผมไปดูมาแล้ว quest นี้นะครับก็คือรับตาคุณภาพ2ชิ้นขึ้นไปครับก็คือเล่นให้เก่งนะครับเก็บแต้มให้เยอะ แต้มตีแต้ม ทืบเก็บหมดนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ตามจิตสัมผัสเลยเล่นให้หมดครับ พ่นยับ เริ่มเกมมาผมจะแบบว่าพ่นใส่เครื่องนะครับทำให้พวกเขาติดสถานะอ้วกนะครับทำให้เขาเจ็บ ในเมื่อเราอ้วกเสร็จหมดแล้วนะครับ ได้เวลาลุย นี่ครับตีฟรี นี่ไงล่วงเลย คือเขาเจ็บอยู่แล้วก็แบบว่าไอเสียงดังมาก ว้า ความจริงผมจบตั้งแต่ตอนนี้แล้วนะครับแต่ว่า ฝืนเล่นต่อนะครับทำให้เขาเล่นได้ต่อเพราะว่าผมกลัวแต้มไม่ถึง ต่อไป รอบตานี้นะครับผมพยายามทืบเครื่องแขวนเซอร์และไล่เซอร์ให้ได้เยอะมากที่สุดเซอร์เขาเริ่มล้างอ้วกผมจะเก็บโอ้แดงมาเลยนะครับ สำหรับคนสุดท้ายนี้นะครับผมไล่อยู่ดีๆแล้วหายไปเฉยเลยนะครับ แบบหายไปแบบงงๆเลยเมื่อกี้ยังอ้วกใส่อยู่เลย แล้วก็ออกท่อแบบงงๆเหมือนกันแต่ภารกิจก็เสร็จนะครับสมบูรณ์แบบ สำหรับตอนนี้ครับก็ถือว่าสนุกดีก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ดูคลิปนี้จนจบ ภารกิจนี้นะครับผมใช้เวลาทำไม่กี่ชั่วโมงในวันแรกนะครับถือว่าเป็นเด็กติดเกมคนนึงเลยสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่ดูคลิปจนจบสำหรับเสียงในการพากย์หรือว่ามีเสียงอะไรรบกวนก็ต้องขออภัยในคลิปนี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ